ไม่ใช่ไม่ใช่เปิดฟรีดิพอแล้วไม่เอาทองไว้เปิด
เอา
Maguire วันจันทร์
อยากได้ฟิมิโน่
ฮะ ไหนล่ะอยากได้ใครฮะ
ฟิมิโน่
ตัวเดียวนะจบเลยนะ
อาวาเลส
ก็แค่นั้นเองถ้าอยากได้ก็แค่เปิดให้ง่ายๆแค่นี้ จะไม่ยากอะไรฟิมิโน่ก็แค่กดโอเคกดเปิด100ทอง
มาร่างสุดท้ายอะอยากได้ร่างสุดท้าย
ฮะ นี่ไงพรีเมียร์ลีก
นี่ไงขอเสื้อฟ้า
ง่ายๆง่ายๆเสื้อแดงก็อยากได้ก็เปิดให้
1, 2, 3, 4.
มาครับสวัสดีครับทุกคนครับ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราสองพ่อลูกนะครับผม bomzaghi4 นะครับ
ผม flintzaghi Channel นะครับ
อันนี้เราจะมาเสริมทัพให้กับ
เปิด
ID ฟินหน่อยนะครับผม
ดูก่อนสิจะมี
ขอบคุณพ่อก่อน
ขอบคุณครับ
ฟินไปโรงเรียนเนี่ยผมเก็บอีเวนต์ให้แล้วนะครับก็คืออีเวนต์เปิดฟรีนะฮะอันนี้ก็เป็น
ขอบคุณครับ
ทีมล่าสุดนะครับของฟินเนาะมีเจอหลาด
เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับว่ามีเอ้ยไม่ลิเวอร์พูลบาซ่าผิด
ก็ลิเวอร์พูลก็ดูลิเวอร์พูลดิ
อ้าว
ดูดิลิเวอร์พูลสวยไหม
ไม่สวยหรอก
เอาเป้าหมายเอาฟิมิโน่ไงนี่ฟิมิโน่ยังไม่มี
เออว่ะ
เดี๋ยวเปิดล่า Player of the Week ฟิมิโน่นะครับเสริมทัพให้ ID ฟินดูนะฮะว่าจะได้ตัวที่ต้องการหรือเปล่าครับดูบาซ่าดูบาซ่าลองจัดทีมบาซ่าหน่อย
อุ้ยเยอะอยู่นะ
เฮ้ยเยอะอยู่เยอะอยู่จัดเลยจัดเลย
เจแปนดีกว่า
เฮ้ยเจแปนเดี๋ยวมีอีเวนต์ไม่เป็นไรจัดใหม่เคลใส่มา
เดมเปเล่ไปที่ร่างนี้ดีก้ว่า
เลี ยงซอสตามค่าพลังดิซอสตาม overall จะได้รู้คู่หูนรกแตกกองกลางบาซ่า
อันซูฟอติ ลาฟินยา
เฮ้ยแต่พ่อว่าเอาไปดีล่างนี้ดีกว่า ล่าง
ไม่เอาอันนี้
ทำไม
hole player อันนี้ creative playmaker
จะได้มีโฮตัวหนึ่งจะได้มีคีย์ตัวหนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ปะ แล้วหน้าล่างหน้าม่วงนี้เป็นอะไร
เป็นคีทีฟ
จะได้มีโฮเพโฮตัวหนึ่งคีย์ตัวหนึ่งปีเก้เอามาปีเก้มา
พวกกูเด้ตอนนี้เล่นได้หรอวะ อ้าวไม่ได้อะแต่หนักเล่นไม่ได้เจ้าเหอใส่แบบใส่ไม่ได้ไม่
เอา ปีเก้มาปีเก้เบลินเล่นแบ็คขวาได้เอามาแทนกุนเด้ก่อนเลยไปตูแบ็คซ้ายแต่แบ็คขวาหมดเลยนะจัดไปก่อนใส่ไปก่อนเพราะว่ามันตัว
ฮะ
standard
ลาฟินยากองหน้า เปาไม่มีเลยว่ะ
ลอง filter sort ตาม overall rating ดิมีตัวล่างๆบ้างเรามองไม่เห็น กล้องมันบังอยู่ แบ็คซ้ายแบ็คซ้ายเอาโรเบตูไปใส่ก่อนโรเบโต้หรือไม่ก็เบลินใส่ไปก่อน ประตูไม่มีเหรอ
ไม่มี
อันนี้บาซ่าก็เดี๋ยวเราเปิดบาซ่าฟรีด้วยเนาะแล้วก็เปิดบาซ่าฟรี3ครั้งพ่อเก็บอีเวนต์ให้แล้ว
ครับ
เปิด Player of the Week ฟรี3ครั้งเอ้ย 2ครั้งพ่อเก็บอีเวนต์ให้แล้ว
ฮะ
3,000 แต้ม
ทำไมทำเร็วขนาดนี้ครับ
แล้วก็ อะไรอีกนะไอ
อีปิกหยอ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 ก
epic ของอาร์เซนอลไง
ไม่มีแม่เปิดเลย
เปิดฟรี1ครั้งไง
อ้าวได้เหรอ
อ้าวก็เปิดฟรี 1ครั้งอะเผื่อจะแบบโม
เออลืม อ้าวไม่มีเลยอ๋อลืมครับลืมครับ
มียังไม่รับโอ้ใครจะไปรู้ว่า1ครั้งอาจจะปังก็ได้นะ
โอ้ไม่ได้หรอกเดี๋ยวเขาเข้าไปเลยไม่ได้หรอก
เอาไว้สุดท้ายเลยไว้สุดท้ายเลยเอาไอ้นี่ก่อนเอาบาซ่าก่อน1รอบ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพ่อจะบอกนะเผื่อคนดูไม่รู้ว่าตัวไหนตันเท่าไหร่เพราะว่าตอนที่พ่อทำคลิปตัวเองมันอาจจะยังไม่ได้ใส่ข้อมูลไว้
เปดี้9
เดี๋ยวจะบอกนะฮะว่าตัวไหนตันเท่าไหร่นะครับผม
เปดี้ครับ
เปดี้
แล้ว98
98ครับผมโบนัสเป็น98นะครับ95เป็น98นะฮะ
ใช่หรอ
อันซูฟาติ
อันซูฟาติได้96ครับ
รู้ได้ไง
ดาว
อันนี้เรากด auto นะครับ
อ้าว97เฉยเลยครับ
97 นะครับผมอันเดสคิดเทนเซนนะครับ
96นะครับอ้าว
95แต่ไม่แน่ใจว่าปรับเป็น 96ได้หรือเปล่านะครับผม
95เฉยเลยครับ ลาฟินยานะครับ
ลาฟินยา
96นะครับ
96นะครับ93เป็น96นะครับ
โรเบโตนะครับ
เซเซ่โรเบโตนะฮะเจโรเบโตนะครับผม
93 ครับ เดานะครับเอาถูกเฉยเลยครับ
เป็น 93 นะครับอันนี้ตัวเดียว4ดาวในแพ็คเปิดได้3ครั้งสูงสุดนะครับผมอ่ะ
เป้าหมายคิดเต็ม
login นะเปิดฟรี1ครั้งนะครับเหลือบางคนก็มีมาคอมเมนต์ถามเสมอว่าอีก2ครั้งเปิดฟรีที่ไหนนะครับกดที่ Authentic Match ตรงนี้นะนี่ตรงนี้นะครับผมก็ไปเล่นอีเวนต์ตรงนี้นะครับเก็บ2ด่านนะฮะนี่นะ2ด่านนะเล่นกับบอทง่ายๆนะครับชนะให้ได้2ด่านก็เปิดเพิ่มได้อีก2ครั้งนะครับมา
เป้าหมายนะครับ
เป้าหมายคือ
ไม่เอาเปดี้กับอาตุฟติ นะครับเพราะมีแล้ว
เมื่อกี้เรายังขาด CF ใช่ป่ะแต่ CF ไม่มีเลวานไม่มีเลย
อยากได้ลาฟินยาคิเทนเซน
เฮ้ยแต่ว่าเอา
โรบิโต
เมื่อกี้มันมีตัวที่เอาไปเล่นเป็น CF ได้ไหมปีกอะ
ไม่มีแต่ไม่รู้ว่ามีเลวาร่างทีมชาติหรือเปล่า
เหรอไม่เป็นไร
ไม่รู้อ่ะ
เปิดไปก่อนตัวไหนอะ
อยากได้ลาฟินยา
อันซูดีกว่า
มีแล้วปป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 1
มีแล้วเหรอ
2 3 4 5 6 7 8 9 10อันซูฟาตินะเอ้
กองหลังก็ได้คิดเส้น
ยผิดคนลาฟินยา
คิดเส้นคิดเส้น
เบอร์
กองหลังก็ได้
22เบอร์ 22 เบอร์ 22 เบอร์ 22
เดี๋ยวยังไงจะทยอยทำ แนวทางการอัพให้นะครับ
เอาลืมกดเฉยเลย
จะเอา5ดาว
เบอร์22เบอร์22เบอร์ 22เบอร์22เฮ้ยเบอร์22จริง
โอเค กินยา
ได้ไงวะเนี่ย ไม่เฉยเลย
มันเล่น CF ไม่ได้
แต่ว่ามันก็
ยังขาด CF อยู่
ขาดลาฟินยาร่าง พิเศษนะ
ก็ดีแล้วก็ดีแล้ว แล้วปีกขวาเมื่อกี้ใครนะลืมแล้ว
เดเบเล่
เดมเบเล่เล่น CF ก็ไม่ได้อีกแต่เดมเบเล่เล่นได้สองปีกเลยสองฝั่งเลย
แล้วอาซูวาตี
อันซูเล่นปีกซ้ายอย่างเดียว
อ๋อครับความตก
เดี๋ยวดิ
เอ้ย
เราสลับไปแพ็คอื่นบ้าง
ลืม แพ็คเพย์อโนบี่
นี บาซ่าในนี้ เล็งใครอ่ะ DKR ที่รออะไร
เดเคอาฟิมิโน
DKR เบอร์1แล้วไอดีแมนยูไอฟูแมนยูมี DKR อยู่ไหม
ไม่มี
ไม่มีร่างพิเศษเลย
มีแต่ละเอ้ยมีหรือเปล่าวะ
ไหนขอดูดิ ขอดู
มีร่างหนึ่งอะแต่ว่ามันไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
นี่นะ
ใช่ใช่ใช่มีแค่ร่างหนึ่งอะ
นี่96เองใช่ป่ะ
97แต่ว่า
ต้องค่าทีม
ใช่
เดี๋ยวเอา Maguire มาแทนตัวนี้ <laughs> แพ็ควันจันทร์ <laughs> เอามา DKR
อยากได้
DKR มา
DKR
ฟีมิโน่
ฟีมิโนอาวาเลส
เอาไปเล่นมาไหมทำแมนซิตี้ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะแล้วก็ตัวไหนดีไม่เอาดีกว่าสามตัวนี้แหละ
มีทองอยู่500นี่พ่อเล่นเก็บทองให้นะเนี่ยกว่าจะได้50 บาท50 บาทโอ้ ไปไหนใครนะ DKR เหรอ
DKR ฟิมิโน
ก็ไปพรีเมียร์ลีกก่อนเลยครับ
ขอแค่ฟิมิโนถ้าไม่ได้ก็เสียใจไป เพราะว่ามันร่างสุดท้ายแล้ว โอ้โห4 ดาว
โอ้โหเอาไปเลยค่า4ดาวถือว่าพูดไม่เข้าหู
เลตัว
<laughs> 4 ดาว4 ดาวอย่าขายนะเก็บไว้เผื่อทำเราไปใช้ประโยชน์ได้4ดาวมีตัวเดียวในแพ็ควะเนี่ยกดดูดิลืมละ
อุ้ย ล็อกดีกว่า ไม่ใช่หรอก
มีอีกนี่หว่า
มี3ตัว
กลับไปบาซ่าหน่อยสลับ
เปิ
กลับไปบาซ่า
ดบาซ่าใช่ปะ
ไม่ใช่ไม่เปิด บางคนบอกว่าเปิดผมเปิดใช้ทองไปแล้วฟรีมาไม่เป็นไรครับมันคนละตัวกัน
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 20
ไปไหนอะจะเอาใครอะ กองหลังบ้าง
ขอ4ดาวตัวเดียว ถ้าไม่ได้4ดาวร้องไห้แล้วอย่า
อันนี้เอาเคสใช่ไหม
อยากได้4ดาวเสีย
อันนี้กดสุดอีกใช่ไหมเนี่ย
ใช่แต่กดไม่ทัน
5 ดาวมา
โอ้โหมาทำไม5ดาวไปดี้ชัวร์
พ่อคิดว่าคริสเตนเซ่นนะ ใช่ไหม
อันซูเปอร์ติอู้เพื่ออะไรไม่รู้
เฮ้ยตัวใหม่ย่อมดีกว่า ตัวใหม่ย่อมดีกว่าอันนี้เท่าไหร่นะ97ตัวเก่าเท่าไหร่
97
แต่ข้างในอาจจะดีกว่านี่การ์ดสวยกว่ามีทองยิบยับยิบยับด้วยไหม
แต่หน้ายิ้มกระชากใจด้วย
เท่ด้วยเนี่ยเป็นการ์ดแชมป์ไงมี buff พิเศษนะฮะ เอาเลยเหรอ เอาเลยเอาเลยไปคริสเตนเซ่นมา
เดี๋ยวให้จบ4ดาวมา
ยืนเซนเตอร์มา
5ดาวก็ได้
คริสเตนเซ่นมาครับ
แต่ไม่ใช่เปดี้
เปดี้กาบี้ เฮ้ยแต่เพราะว่าเป
เฮ้ยสวย สวย
ไม่กำลังจะบอกว่าเปดี้ก็ดีนะการ์ดเขียวมันใส่ skill ไม่ได้เอาตัวใหม่ไป
ไม่ใช่การเขียวการม่วง
เอาเหรออ๋อไม่ใช่กาบี้นี่หว่ากาบี้แพ็คที่แล้ว สวยคืออะไรอ่ะประชดประชันเหรอ ดูร่างนี้ได้ยืนแบ็คขวาได้ปะเผื่อยืนแบ็คขวาได้
ก็นี่แบ็คขวา
เอ้ย
RB เนี่ย
อ๋อเราขาดแบ็คขวาอยู่ใช่ไหม เฮ้ยเราขาดแบ็คซ้ายเอาลงทีมก่อนนี้บาซ่าเอาลงทีมก่อนนี้เอาลงทีมบาซ่าก่อน เราขาดแบ็คซ้าย แบ็คขวาขี่คอกันตายแล้วตอนนี้
เอาไปยิงเลย ก็คิดได้ปะวะ ไม่ได้หรอกได้หนึ่ง
ได้แผ่วๆ
อันซูฟาติ มีตรงนี้
อันนี้เมื่อกี้การ์ดเขียวใช่ไหมอันตัว
ใช่
เอาออกไปการ์ดเขียว
มาฟินยากองหน้าแค่นี้แหละ
โอ้เหลือประตูครับกองหลัง 3-4 ตัว โอเคบาซ่าไปเปิดแพ็คบาซ่าต่อไหมอัดฟิกชั่นอ่ะ
ไม่เปิด ค่ะ
ไป
เอ้ย เดี๋ยวลงแซฟูแมนซิตี้ก่อน
ดู
เราไม่มีอวาเลนะครับ
ตัวสำรองอ่ะ
นี่ครับทำไมฟูแมนซิตี้แปลก
ตัวมันไม่ครบไง
เดี๋ยวใหม่ดิเหมือนเขาจัดสวยอยู่
มีแค่นี้แหละมีแค่นี้แหละ
อ๋อไม่ใช่นี่หว่า ดูสำรอง
ไปเลยไปเลยไป
เอ้ยนี่ไงกูดูกันเนี่ย
เปิดได้เหรอเอาไปแลกมา
เปิดได้ ไม่กดผิด
อ๋อบูโน่พ่อใส่ไว้เพราะว่าพ่อไปทำ quest ไงต้องเอาบูโน่ต้องเอาบู
ฮะ ซาร่าไปเหรอ
เอาเหรอ
เนี่ยขาดกองหลังประตู
ไม่เป็นไรเดี๋ยววารานก็ย้ายไปแมนซิตี้
เอ้ยเดี๋ยวนะ อุ้ย ผมสับตกผมสับตก
มา หมดแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกสุ่มเหมือนกัน ขาปีกขวานะครับ ขอนะครับจูเลียนอัลวาเรส
เปิดเหลืออีกกี่ครั้งเนี่ย เหลือแมนเหลือเพจดิวิกอีกครั้งเดียวใช่ไหม
เออ ใช่แล้วก็เปิดสามไอ้สามทอง
ขอ DKR ใช่ไหม
ใช่เอาวาเรสด้วย
ไป พรีเมียร์ลีกก่อนฮะไม่ว่าจะเป็นอัลวาเรสหรือ DKR หรือว่าฟิมิโน่อ่ะต้องขอพรีเมียร์ลีกก่อนถ้าพรีเมียร์ลีกก็จะได้ลุ้นหน่อยใช่ไหมครับใช่ไหมครับ
เฮ้ย
เอ้ยเอาเด้สะดุ้งเลยสะดุ้งเลย DKR เสื้อเขียวเปล่า เสื้อเขียวเสื้อฟ้านี่แหละเสื้อฟ้าว่ะ
เฮ้ยเด็ก อาว่ะ
เชื่อเปล่าพ่อเปิดไปประมาณ10กว่า ID พ่อไม่ได้ DKR สักตัว
เป็นไงโคตรชิว
โอ้นี่เปิด ID เดียวได้โอ้ยเหนียวหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้จะได้จะเหนียว
เอาเราก็ดูสดอยู่อะที่มาที่ไปอะที่เจออะไรนะ
ใช่
1-0 ที่คาเซมิโร่ยิงอะเจออะไรนะ
เจอไอ้อะไรวะแอตตันวิลล่าปะ
นั่นแหละแล้ว
ใช่เหรอ
ไอ้จับนั่นแหละ
จำไม่ได้
ช็อตสุดท้ายที่พ่อยังบอกเลยว่าคาเซมิโร่ไม่น่าจะมาหรอกเพราะมันมาหลายร่างหลายรอบแล้วทำไมจะยิงประตูได้
ถ้ามาก็ น่าจะเป็นแบบร่างแบบที่ยิงประตูดี
เนี่ย DKR หน้ามามันช็อตเซฟช็อตสุดท้ายได้ด้วย เปิดต่อป่ะเอาฟิมิโน่ต่อ
เปิดต่อเอาวาเลสด้วย
นะ เฮ้ยจริงเหรอ
จริง
เฮ้ยเอามาเลสเอามาก็ไม่ค่อยได้ลงเปล่า ฮาแลนด์เป็นตัวจริง
เอามาเล่นเฉยๆเอามาเล่นปีกขวาแฮมเบอร์โน่ไง
เก็บไว้เก็บทองไว้เปิด Maguire วันจันทร์
เอามันไม่ได้หรอก 400เอง
Maguire นะมันเปิดไม่จำกัดนะ มันเปิดได้ไม่จำกัดนะ
มีแค่ 400 เอง
เอาเฮ้ยเอาตามล่าแม็กควาย
มีแค่ 400เอง
นานๆจะมาที
มีแค่ 400 เอง
เดี๋ยวเผื่อ ซีซั่นหน้า Maguire ย้ายไปอยู่เวสต์แฮมนะเวสต์แฮมอยากได้อยู่
เฮ้ยเอาไปเลยเอาไปเลยให้
สวยแล้วสวยแล้ว
ให้แบบ50 ล้านพอน
โอเคเอาละครับเหลือครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้ายครับปาฏิหาริย์ของเราไม่ใช่
เอา
เปิดฟรีดิพอแล้วไม่เอาทองไว้เปิด Maguire วันจันทร์
อยากได้สปิโน่
ฮะมันแหม ไปลองดูลองฟิมิโน่เอาฟิมิโน่
ก็ได้ เอา เฮ้ย
เพื่ออะไรอ่ะเราไว้จะไปเปิดครั้งสุดท้ายซะหน่อยลูกชิ้นเอาไว้กินตอนท้าย
ไม่เป็นไรไม่หาแล้ว มีปิดนะครับดูได้5 ดาวหรือเปล่า
ฟิมิโน่เล่นเป็นเหรอเป็น false nine นะ
ไม่เป็น
จริงเหรออ๋อผมเล่นเบนเซม่าอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ แต่ตัวนี้เล่นเล่นฟอร์ดอยู่เล่นฟอร์ดเก่งกว่า
โอ้อาร์เซนอล epic แทนที่จะไปเปิดไว้สุดท้ายเผื่อว่ามันเฮ
มันไม่
จะได้จากกันด้วยดี ปิดคลิปด้วยดีเฮเฮหน่อย
มาครับจะสุ่มกันนะครับ
มาดูดิดูข้างในดิ ดูข้างในดิเหลือ แหว่งแหว่งยังไงอ่ะแล้ว
อยากได้อวาเลสเนี่ย
เอาไปทำไมอ่ะ
เอาหาอีกอยาก
ไปเล่นแผนหน้าคู่กับฮาแลนด์เหรอก็ฮาแลนด์มันยึดตัวจริงไปแล้ว
ชืบ
ไปพรีเมียร์ลีกรอบนึง พอเลยป่ะพรีเมียร์ลีกรอบ
พรีเมียร์ลีกสองรอบ
พรีเมียร์ลีกรอบพอเลย พอเลย พอเปล่า เอาตัวไอ้นี่ไปตัวชื่ออะไรพ่อจำชื่อไม่ได้ลีกวันมีตัวเดียว4ดาวในนี้บอกแล้วรู้เปล่าว่ากว่าจะเก็บทองให้ได้เนี่ย เก็บอีเวนต์50ทอง50ทองนี้ไม่ได้เติมมานะเนี่ย ได้เปิด
ไม่เติมดีกว่า
อ้าวไม่ได้เติมมาใน500ทองที่มีอยู่เนี่ย
ไม่เติมไม่เติมดิ
เติมเมื่อนานแล้วแต่อันนี้ไม่ได้เติมนานแล้วไอดีเนี่ย ไหนล่ะอยากได้ใครฮะ
ฟิมิโน่
ตัวเดียวนะจบเลยนะ
อาวาเลส
ก็แค่นั้นเองถ้าอยากได้ก็แค่เปิดให้ง่ายๆแค่นี้ จะไปยากอะไรฟีมิโน่ก็แค่กดโอเคกดเปิด100ทอง
มาร่างสุดท้ายอะอยากได้
ฮะ
ร่างสุดท้าย
นี่ไงพรีเมียร์ลีก
นี่ไงขอเสื้อฟ้า
ง่ายๆง่ายๆเสื้อแดงก็อยากได้ก็เปิดให้ไงชิวๆใช่ไหม
<laughs> ยึดไปไอ้ไปดิ
มันมีตัวนี้ด้วยมี
ลืมหรือเปล่า
พรีเมียร์ลีกมี4ตัว โอ้ย
ลืมเลย
อิมพรูโม
ก็ว่าอยู่มีโกโก้คุณ
มันมี4ตัวในแพ็คเนี่ยพรีเมียร์ลีกอะ
อะไรของพ่อเนี่ย้
โอ
โคตรเกลือเลย
กะจะเท่ซะหน่อย
โอ้ยแค่ครั้งเดียวอ่ะอันนี้สีดาวชัวร์เลยโอ้น่าจะนาบุรีแล้ว
โอ้ย เปิดตั้ง5ตัวเลยเนี่ย
เอาเลสนามาทีอ่ะ
เปิดไหมเปิดไหมเปิดไหม
เปิด
รวมพลัง Assemble มา
นามาทีอ่ะ
Assemble 100สุดท้าย Assemble Assemble Fast Furious ภาค10ไป พรีเมียร์ลีกครับตัวสุดท้ายจบ จากกันด้วยดี ฟีมิโน่ให้น้องหน่อยครับ ไอ้ยะ ฮึบ
นาบุรี
เพื่อนเอ้ย เอาชิลูไปเล่นไปเอาชิลูไปหมดมงเฮ้ยชิลูไปเปิดมง ไปเล่นเปิดมง
ไม่เอา
ชิลูมงดี
เวลาฝรั่งเศสแล้ว
จริงๆอันนี้ไม่ได้เพิ่งฮะ ฝรั่งเศสไหนร่างไหน
ตีกลาง
โอ้ยภาพเท่ด้วยโปรไฟล์เท่ด้วยโอ้โหบอกแล้วว่า300ทองมาเปิดทำไม
ชัว โอ้อย่างนั้นก็ได้อวเลสเอ้ยไม่ได้ดิ
ใครได้ใครมา
โอ้พ่อ
ได้ใครมา
ก็พอเปิดไปเกี้ยพ่อไอ้เกลือ
เปิดฟรีได้ก็ดีแล้วไปเปิดใช้ทอง โอ้เสียไป 300ทอง
อดตัง อดตัง
กว่าจะได้300ทองนะ
โคตรอดเลยอะเสียดายไม่ควาย
นี่ดู heading นี่93ใช่ไหมสูงถึง193 heading ก็93มงดีมากแล้วมี skill Aerial ด้วยเปล่านี่
ค่าแรงหมงดีกว่า
Aerial Superiority โอ้ super sub โอ้ยของดีนะเนี่ยของดีนะทำเป็นเล่นไปนะเดี๋ยวจะรีวิวหน่อยรีวิวแบบเปิดมงเกมได้ปะ <laughs> ของดีนะเนี่ยไว้ super sub ได้เก็บใส่ทีมหลักไว้เลยโอ้ แม่
ดูภาพโปรไฟล์ดิ
อาจจะดีกว่าฟิมิโน่ด้วยซ้ำ
แต่ว่าฟิมิโน่มาล่าสุดท้าย
<laughs> อ๋อมันที่ระทึกเหรอ
นี่ KR โคตรตึงครับมีเปล่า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 
แต่ DKR เปิดฟรีอยู่แล้วจะไม่น่าจะเสียทองเพิ่มเลย300 เมื่อกี้
นี่ครับลองแทนโอ้โปรไฟล์ก็เท่อยู่นะจริงๆ
เฮ้ยเอาใส่ทีมหลักไปด้วยฟิมิโน่อ่ะเดี๋ยวพ่อจะไปเก็บไปรีวิวเดี๋ยวพ่อจะรีวิวเก็บทองอีก50
นี่เปิดไม่ได้ ฟิมิโน่เปิดไม่ได้
ไม่ใช่ไอชิลูอ่ะโอเคนะครับปิดคลิปก่อนสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมใครที่
เอ้ยใส่ก่อนใส่ก่อน ใครที่ยังไม่ได้รับชมของช่อง flintzaghi Channel นะครับ
รับชมอะไรใครยังไม่กดติดตาม
ช่อง
ใครยังไม่กดติดตามช่องรักโลกสวยของเรานะฮะฝากกดติดตามช่องฟินสกี้ชแนล
อะไรคือรักโลก
โลกน่ารัก ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับ อย่าให้เราเหงากันแค่2คนนะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ